โครงสร้างและจิตประสาทที่ดีของสุนัขไม่ใช่แค่โชคช่วย แต่เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ หลายครั้งที่เราเห็นสุนัขที่มีโครงสร้างที่สวยงาม และจิตประสาทที่ดีเยี่ยม เราอาจจะคิดว่าสุนัขตัวนั้นโชคดี แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่เป็นผลมาจากการพัฒนาสายพันธุ์อย่างพิถีพิถันของผู้เพาะพันธุ์ ผู้เพาะพันธุ์ที่ใส่ใจในการพัฒนาสายพันธุ์ จะคัดเลือกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่มีลักษณะเด่นที่ต้องการถ่ายทอดไปยังลูกหลาน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง จิตประสาทที่มั่นคง หรือลักษณะเด่นอื่น ๆ ที่เป็นที่ต้องการ แน่นอนว่าลูกสุนัขที่เกิดมาในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ วัน อาจจะดูน่ารักและสวยงาม แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อโตขึ้นจะยังคงความสวยงามนั้นไว้ได้เสมอไป เพราะความสวยงามที่แท้จริงนั้น ต้องมาจากการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดี ดังนั้น ราคาสุนัขจึงมีความแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์และการพัฒนาของผู้เพาะพันธุ์ สุนัขที่มีสายพันธุ์ดี และได้รับการพัฒนามาอย่างดี ย่อมมีราคาสูงกว่าสุนัขทั่วไป ดังคำที่ว่าไม่มีควัน ไม่มีไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีที่มาที่ไปเสมอ การที่สุนัขมีโครงสร้างและจิตประสาทที่ดี ก็ย่อมมีที่มาจากการพัฒนาสายพันธุ์ของผู้เพาะพันธุ์